ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า เรื่องของการติดตามนะคะการลงพื้นที่ของท่านรองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยท่านลงพื้นที่มาช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะผู้ฟังที่โรงแรม คุ้มไซงามแอนด์รีสอร์ทนะคะที่เกาะยอนั่นเองท่านก็ลงพื้นที่มาเพื่อที่จะมาหารือในการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะท่านก็ได้เน้นย้ำนะคะว่าให้คณะกรรมการเนี่ย พิจารณาเร่งด่วนเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนลดการเป็นหนี้แล้วก็สร้างรายได้สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะโดยนายสมศักดิ์เทพสุทินก็ย้ำค่ะว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการสร้างความเข้าใจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยเน้นเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากการสร้างอาชีพสร้างรายได้ซึ่งมีการแบ่งกลุ่มของสมาชิกเนี่ยเป็น3กลุ่มด้วยกันกลุ่มที่หลุดพ้นจากหนี้แล้วกลุ่มที่2คือกลุ่มที่ยังคงกู้เพื่อนำมาเป็นการค้าการลงทุนและอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้นะคะกลุ่มนี้เนี่ยทางคณะกรรมการจะต้องให้ความช่วยเหลือเป็นพิเศษโดยการจัดหาอาชีพหรือว่าให้คำแนะนำในเรื่องของการเลี้ยงโค หรือเลี้ยงอะไรในพื้นที่ที่สามารถสร้างรายได้ได้เราไปฟังเสียงท่านรองนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ถ้า ลงตัวเหมือนกับการประชุมเนี่ย และเข้าสู่การปฏิบัติได้จริงเนี่ยกองทุนหมู่บ้าน5จังหวัด ผู้นำได้พูดคุยกันว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ย เราก็จะหลุดพ้นจาก หนี้สิน เอาหนี้สินของกองทุนหมู่บ้านก่อนที่มีอยู่เนี่ย จะทำให้พี่น้องประชาชนหรือคนที่เข้าอยู่ในกองทุน เนี่ยได้มีเงินใช้หนี้ ได้มีเงินใช้หนี้แล้วเราก็แบ่งกลุ่มกองทุนหมู่บ้านเนี่ยออกเป็น3กลุ่มนะฮะกลุ่มที่ หลุดพ้นจาก การเป็นหนี้สินแล้ว และกลุ่มที่ยังต้องกู้และทำ กิจกรรมการค้าการลงทุนของตัวเองเนี่ยแล้วก็ยังเป็นหนี้สิน สามารถใช้หนี้กองทุนและกองทุนยังเชื่อถืออยู่ และอีกกลุ่มหนึ่งที่ ระบบ การเงินและกองทุนไม่ได้เชื่อถือแล้วเนี่ยเขาจะลำบากมากเลย เราจะต้องทำอย่างไร ให้โอกาสของคนที่เขาตก นะหรืออยู่ในกลุ่มที่ตกอยู่ ให้กลับขึ้นมาได้ นะให้กลับขึ้นมาได้ก็ได้พูดคุยกันผมก็บอกว่า อาชีพที่สามารถทำได้ทุกคนนะและมันง่ายมาก ง่ายมากแต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องของอาคารสถานที่บ้างคือการเลี้ยงวัว นะครับให้คิดถึงเรื่องวัวให้เขาก่อน ไม่ได้ทำอะไรบ้างเอาวัวเป็นอาชีพเสริมเนี่ยเลี้ยงวัวสัก2ตัวเนี่ย4 ปี 3 ปี 4 ปีก็จะมีเงินใช้หนี้แล้วมันจะหลุดพ้นจาก การ ติดแบล็คลิสต์ของกองทุนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถทำได้ แล้วส่วนที่ ยังกู้ยังดำเนินการ อยู่และคล่องตัวอยู่แล้วเนี่ยอาชีพที่ได้พูดคุยกันเนี่ยวันนี้ที่ดูแล้วใน 5 จังหวัด ภาคใต้เนี่ยนะครับนอกจากเรื่องวัวก็มีเรื่องของการเลี้ยงปูดำนะปูดำเนี่ย ก็ได้ความรู้ว่าก็ไม่จำเป็นต้องจะต้องเลี้ยงในนาทั้งหมดเลี้ยงเป็นคอนโดก็ได้ นะอันนี้ก็ให้ กองทุนและสอบต.เนี่ย ไปดูให้ละเอียด นะให้ละเอียดแล้วก็มาคิดดูเพราะว่าปู ไข่เนี่ยปูดำไข่เนี่ย กิโลถึง600 บาท แล้วก็เลี้ยง5 เดือนนะฮะหลังจากเอาลูกปู หลังจากบริบาลแล้วเนี่ยออกมาเลี้ยงต่อ5 เดือนจะมี การลงทุนในเรื่องของการทำลูกปูนะผลิตลูกปูออกมาตอนนี้ทำได้แค่มหาวิทยาลัยอย่างเดียวนะถ้ามันเติบโตตรงนี้ได้แล้วก็เลี้ยงปูที่ในคอนโด ซึ่งห่างไกลทะเลเนี่ยมันทำได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็ตลาดรองรับ มากมาย นะกำไรสูงเพียงแต่ต้องมีความ อดทนแล้วก็หมั่นสังเกตในตัวผลผลิตไม่ใช่เฉพาะเรื่องปูอย่างเดียวก็มีปลาธรรมชาติที่มีการเพาะเลี้ยง เราก็ต้องเพิ่มเติมเพราะว่าในส่วนของเกษตรประมงตรงนี้เนี่ย ไปได้นะครับ
สำหรับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นะคะก็ประกอบด้วยจังหวัดสงขลา สตูล ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสค่ะ ซึ่งมีจำนวนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั้งหมด 3,700 ขออภัยค่ะ 3,072 กองทุน แยกเป็นกองทุนหมู่บ้าน 2,909 กองทุน กองทุนชุมชนเมือง 163 กองทุน แล้วก็กองทุนชุมชนทหารอีก 21 กองทุนค่ะ เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการลงทุน พัฒนาอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย บรรเทาเหตุฉุกเฉิน เรื่องของความจำเป็นเร่งด่วนด้วยเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะสำหรับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองนั่นเอง